สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะป้าแมวต้องขอโทษ FC ทุกท่านนะคะเมื่อเช้าว่าจะเอาบอนสีของป้าแอ๋วใส่ไปด้วยนะคะป้าแมวไม่ได้ใส่ไปเลยได้แต่คุยแล้วก็ ลืมไปเลยนะคะ FC วันนี้ ของป้าแอ๋วก็ยังมีบอนยังเดิมๆอยู่นะคะ FC เนาะก็มีประชาชนมาเพิ่มนะคะ FC ค่ะไลน์ของป้าแอ๋วเราใช้ไม่ได้นะคะ FC ตอนนี้ป้าแอ๋วก็ ไลน์ คือ FC เคยเข้าไลน์ไปแล้วนี่ไลน์มันไม่เด้งขึ้น นะคะตอนนี้ป้าแอ๋วก็ รอโทรศัพท์ใหม่มานะคะก็เลยใช้ของเบอร์ของป้าแมวไปก่อนนะคะนี่นะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะชอบอันไหนของป้าแอ๋วโทรป้าแมวได้ค่ะค่าของป้าแอ๋วนี่เป็นการโอนนะคะ FC โอนเนาะ ค่าส่งมาเหมาที่60 บาทจ้ะของป้าแอ๋วไม่มีปลายทางนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวพามาชมบอนสีของป้าแอ๋วค่ะเหลือไม่กี่ต้นแล้วค่ะเมื่อเช้าป้าแมวว่าจะไลฟ์ไปกับของป้าแมวแล้วป้าแมวก็เลยลืมนะคะต้อง รบกวน FC อีกรอบนะคะช่วยอุดหนุนป้าแอ๋วด้วยนะคะแล้วขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ช่วยอุดหนุนป้าแอ๋วมานะคะ อันนี้ก็เหลือตะละแม่กุสุมานะคะ FC อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่นะเอาไป50 บาทค่ะมีต้นเดียวนะคะสวยค่ะต้นนี้สวยนะคะแล้วก็มีกุมภกันนะคะกุมภกันนี่นะคะกุมภกัน มัสุลีนะคะอันนี้เป็นมัสุลีนะป้าแมวจะพูดผิดอันนี้มัสุลีนะคะมัสุลี50 บาท กุมภกันก็50 บาทนะคะ FC กุมภกันนะคะ50 บาทค่ะในกระถางนี้เดี๋ยวเราไปดูสิ ในกระถางนี้เขามี2ต้นนะจ๊ะนี่นะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะกุมภกันนะคะ50 บาทเท่ากันจ้า แล้วก็มีมัคควานนะคะมัคควาน50 บาทจ้ะ ค่ะแล้วก็มีนี่ค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ถ้าข้างในเขาจะออกเป็นชมพูเนี่ยเขาจะเป็น ชื่ออะไรนะเกี่ยวกับ ตับนางสงกรานต์นะคะแต่ว่าแมวลืมเนาะ นะคะนี่ก็ขายไปในนาม กวนอิมนะคะในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ FC นะคะในกระถางมี2ต้นค่ะไป50 บาทค่ะ นางพิ้วนะคะนางพิ้ว นางพิ้วนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นเหมือนกันจ้ะใช่ไหมเดี๋ยวป้าแมวพูดผิดอีกนะ ค่ะได้ มันจะมืดแล้วเนาะ2ต้นนะคะ FC 2ต้นใช่ไหมเนาะ ค่ะ2ต้นนะคะ50 บาทจ้ะแล้วมีชายชนอยู่3กระถางนะคะ กระถางละ50 บาทค่ะชายชนนะคะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะของป้าแมวของป้าแอ๋วก็มีเท่านี้ค่ะอันนี้ป้าแมวจะมาแนะนำ FC นะคะ ค่ะตรงหน้าป้าแมวเนี่ยเป็นขมิ้นนะคะ FC ป้าแมวก็ไปรับจ้างนวดด้วยค่ะนะคะป้าแมวก็ ไม่ได้เรียนแบบมีวุฒิมีประกาศนียบัตรไม่มีนะคะป้าแมวไม่ได้เรียนตรงนั้นเนาะ ป้าแมวก็คือมีครูก็คือแม่ของป้าแมวนะคะเป็นครูสอนนวดสอนแผนโบราณให้ป้าแมวนะคะ ป้าแมวก็จะใช้มีขมิ้นมีไพล ใบส้มปล่อย FC จดทันไหม เดี๋ยวป้าแมวพูดใหม่นะ มีขมิ้นมีไพลมีใบส้มปล่อย ตะไคร้ มะกรูด นะคะ ถ้าใบส้มปล่อยไม่มีก็ใช้ใบมะขามแทนได้นะคะ FC ทำเป็นลูกประคบนะคะ แล้วยังมีอีกหลายหลายอย่างนะคะ เกี่ยวกับลูกประคบนะวันนี้ป้าแมวก็ยกตัวอย่างเอาแบบที่เราหาง่ายๆนะคะ FC หาง่ายๆ ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยไปด้วยก็ได้นะคะ เขาก็จะหอม ทำยังไงก็หั่นเอาไปหั่นไปล้างน้ำหั่นให้เป็นฝอยๆนะคะ แล้วก็มาตำ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ มาตำรวมกันเลย แล้วก็ใส่ห่อผ้าเอาไปนึ่ง ห่อผ้าที่เราใช้ไม่ใช้แล้วค่ะ เอาไปนึ่งนะคะ FC เอาไปนึ่งแล้วมาประคบ FC ปวดแขน ปวดขาปวดไหล่ปวดต้นคอ เอาไปประคบได้นะคะ เป็นลูกประคบนะ ค่ะ แล้วก็ การบางทีบางคนเนี่ยบางท่านน่ะ เล่นโทรศัพท์อยู่กับคอมมากแม้กระทั่งพี่ๆที่แบบทำงานหนักๆยก แล้วปวดหัวไหล่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะแนะนำให้ดูกดตรงช่วงหัวไหล่นะคะป้าแมว แนะนำให้ได้นะคะคือว่าท่าน จะ add ไลน์ป้าแมวแล้วเข้ามาสอบถามป้าแมวได้นะคะป้าแมวจะยินดีบอกแล้ว FC เอาไปทำได้นะคะป้าแมวจะบอกว่ากด ตรงไหนตรงไหนบ้างป้าแมวไม่ใช่เป็นคนวิเศษนะคะ คือรู้ เพียงเล็กน้อยนะคะ เพียงเล็กน้อย พ่อแม่สอนมาป้าแมวไม่ได้ไปร่ำไปเรียน แบบที่ว่ามีวิชามีใบประกาศนวดป้าแมวไม่มีนะคะ มีคุณแม่สอนมาเนาะป้าแมวก็ทำตามแม่นะคะ แม่ก็คือคุณยายก็สอนแม่มาอีกทีหนึ่งเป็นนวดแผนโบราณโบราณแบบสมัยก่อนนะคะ อันนี้ป้าแมวก็มาแนะนำ FC นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งป้าแมวก็จะมีเกลือสมุนไพร วันนี้ป้าแมวไม่ได้เตรียมมาเลย เกลือสมุนไพร นะคะ FC ไว้สำหรับที่นะ FC มือชา เท้าชา นะคะ แล้วก็เป็นนิ้วล็อก ป้าแมวก็จะเกลือสมุนไพรของป้าแมวเนี่ย ก็เอาไปแช่ในน้ำ คำว่าน้ำอะไรน้ำ ถ้าใครทนได้ป้าแมวอยากให้ทนนะคะ น้ำให้มันแบบร้อนเราพอทนได้ ร้อนเราพอทนได้นะคะ จุ่มแล้วยก จุ่มแล้วยกนะคะ เกลือสมุนไพรมีอะไรบ้าง มีเกลือ มีมะกรูด มีขมิ้น มีไพลนะคะ FC มีเกลือ มีมะกรูด มีขมิ้น มีไพลแล้วก็ มีอีกหลายอย่างนะคะ แล้วป้าแมวก็เอามาโขลกรวมกันเลยนะคะ ก็คือเป็นเกลือสมุนไพร จะทำให้ดูดสารพิษออกจากร่างกายเรานะคะ FC ยังไง FC ถ้าไม่เข้าใจก็โทรถามป้าแมวได้นะคะ วันนี้ป้าแมวก็รบกวนเวลา FC มามากแล้วเนาะ ค่ะ โทรหาป้าแมวนะคะ ป้าแมวมีสิ่งดีๆ มาบอก FC นะคะ นี่นะคะป้าแมวไม่มีอะไรค่ะ มีแต่บุญ บุญเท่านั้นที่ป้าแมวเข้าสวดมนต์ตอนเช้าตอนเย็นนะคะ ก็แผ่บุญไปถึง FC ของป้าแมวทั่วทุก เมืองไทยแล้วก็ ต่างประเทศด้วยนะคะ เป็นเพื่อนกันกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ FC วันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของป้าเขียวนะคะ FC นะคะป้าเขียวก็ยังมีใบช้ำฉาขายอยู่นะคะไม่ใช่ป้าเขียวป้าเขียวก็มีใบช้ำฉาขายของป้าเขียวโลละ20 บาท ของป้าแอ๋วโลละ15 บาทนะคะ FC นะค่าส่ง30 บาทเหมือนกันจ้ะโทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะป้าแมวยินดีเป็นสะพานบุญบอกทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ค่ะ